สโตนเฮนจ์ไขปริศนาอนุสรณ์สถานพันปี ใครสร้าง ทำไมสร้าง ไขคำตอบที่นี่ สโตนเฮนจ์อนุสรณ์สถานหินขนาดมหึมาที่ตั้งตระหง่านอยู่บนที่ราบซาลิสเบอรี ประเทศอังกฤษ มานานกว่า ห้าพัน ปี เป็นปริศนาที่ท้าทายความเข้าใจของมนุษย์มาโดยตลอด ใครเป็นผู้สร้าง พวกเขาสร้างมันขึ้นมาเพื่ออะไร และเทคนิคใดที่ใช้ในการขนย้ายหินขนาดใหญ่เหล่านี้มาจากที่ไกลแสนไกล สารคดีนี้จะพาคุณไปสำรวจเบื้องลึกเบื้องหลังสโตนเฮนจ์ไขปริศนาที่ซ่อนเร้น และเปิดมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับอดีตอันลึกลับของมนุษยชาติ สโตนเฮนจ์ไม่ใช่แค่กองหินเรียงรายธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของยุคก่อนประวัติศาสตร์ เป็นสิ่งก่อสร้างที่สะท้อนถึงความเชื่อ ภูมิปัญญา และความสามารถทางวิศวกรรมของคนในยุคนั้น การทำความเข้าใจสโตนเฮนจ์จึงการทำความเข้าใจตัวเราเอง และรากเหง้าของอารยธรรมมนุษย์ ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับ Stonehenge นั้นสำคัญยิ่งต่อการทำความเข้าใจปริศนาที่รายล้อมอยู่ อนุสรณ์สถานแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองเอมส์บิลลีในมณฑลวิลเชียร์ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ ประกอบด้วยหินขนาดใหญ่สองประเภทหลักๆ คือหิน Bluestone ซึ่งมีขนาดเล็กกว่า และหินซาเซนสโตน ซึ่งเป็นหินทรายขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักมากถึง ห้าสิบ ตัน โครงสร้างหลักของ Stonehenge ในปัจจุบัน ประกอบด้วยวงกลมหินซาเซนขนาดใหญ่ ล้อมรอบด้วยวงกลมหิน Bluestone และภายในมีโครงสร้างรูปเกือกม้าที่ทำจากหินซาเซนเช่นกัน โดยมีหินแท่นบูชา อัลทาสโตนอยู่ตรงกลาง การก่อสร้าง Stonehenge ไม่ได้เกิดขึ้นในคราวเดียว แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไป และกินเวลายาวนานหลายร้อยปี หลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่าการก่อสร้างเริ่มต้นขึ้นประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลในยุคหินใหม่ โดยเริ่มจากการสร้างคูและเนินดินวงกลม ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อเฮนจ์ จากนั้นจึงเริ่มมีการนำหิน Bluestone มาวางเรียงรายภายในวงกลม ในช่วงเวลาต่อมาประมาณ สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลได้มีการนำหินซาเส้นขนาดใหญ่มาสร้างเป็นวงกลมและโครงสร้างรูปเกือกม้าที่เราเห็นในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม และความเชื่อของผู้คนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น การสำรวจ Stonehenge อย่างละเอียดถี่ถ้วน เผยให้เห็นรายละเอียดที่น่าทึ่งมากมาย หนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ แหล่งที่มาของหิน Bluestone ซึ่งมีการพิสูจน์แล้วว่ามาจากเนินเขาเพรสเซลีในเวลส์ ซึ่งอยู่ห่างจากสโตนเฮนจ์ไปกว่า สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร การขนย้ายหินขนาดใหญ่เหล่านี้ในยุคที่ไม่มีเครื่องจักรกลหนัก ถือเป็นความสำเร็จที่น่าทึ่ง และยังคงเป็นประเด็นที่นักโบราณคดีถกเถียงกันอยู่จนถึงปัจจุบัน ทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าหินเหล่านี้ถูกขนส่งทางทะเลและทางบก โดยใช้แพและท่อนสูง แต่ยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดมายืนยัน นอกจากนี้การเรียงตัวของหินในสโตนเฮนจ์ยังมีความสัมพันธ์กับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจ ในวันครีสมายัน ซึ่งเป็นวันที่กลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี แสงอาทิตย์จะส่องผ่านช่องว่างระหว่างหินสองก้อนในวงกลมสาเส้น ไปยังหินแท่นบูชาพอดี การเรียงตัวนี้แสดงให้เห็นถึงความรู้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับดาราศาสตร์ของผู้สร้าง Stonehenge และอาจบ่งบอกถึงบทบาทของ Stonehenge ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนา หรือเฉลิมฉลองตามฤดูกาล อย่างไรก็ตาม การตีความความหมายและวัตถุประสงค์ของ Stonehenge ยังคงเป็นเรื่องที่เปิดกว้างสำหรับความคิดเห็นและการตีความ นักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ได้นำเสนอทฤษฎีต่างๆ มากมายเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของ Stonehenge บางทฤษฎีเชื่อว่า Stonehenge เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่เกี่ยวข้องกับการบูชาดวงอาทิตย์ หรือการเฉลิมฉลองการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาล ทฤษฎีอื่น ๆ เสนอว่า Stonehenge เป็นสุสานขนาดใหญ่ หรือเป็นศูนย์กลางทางการเมืองและสังคม มุมมองหนึ่งที่ได้รับความนิยมคือ Stonehenge เป็นปฏิทินหินที่ใช้ในการทำนายฤดูกาลและกำหนดเวลาการเพาะปลูก เนื่องจากความสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ การเรียงตัวของหินอาจช่วยให้คนในยุคนั้นสามารถทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลและวางแผนกิจกรรมทางการเกษตรได้อย่างแม่นยำ อีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจคือ Stonehenge เป็นสถานที่บำบัดรักษาโรค เนื่องจากมีการค้นพบโครงกระดูกที่มีร่องรอยของการเจ็บป่วยและพิการในบริเวณใกล้เคียง บางคนเชื่อว่า Stonehenge มีพลังงานพิเศษที่สามารถช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่เชื่อว่า Stonehenge มีความเกี่ยวข้องกับตำนานและเรื่องเล่าพื้นบ้านต่างๆ เช่น ตำนานเกี่ยวกับพ่อมดเมอร์ลิน เมอร์ลิน ผู้เป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์อาเธอร์ ซึ่งกล่าวกันว่าได้ใช้เวทมนต์ในการขนย้ายหินจากไอร์แลนด์มายัง Stonehenge การถกเถียงเกี่ยวกับผู้สร้าง Stonehenge ก็เป็นอีกประเด็นที่น่าสนใจ หลักฐานทางโบราณคดีบ่งชี้ว่า Stonehenge ถูกสร้างขึ้นโดยผู้คนหลายกลุ่มในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน กลุ่มแรกที่เริ่มก่อสร้างคือผู้คนในยุคหินใหม่ ซึ่งสร้างคูและเนินดินวงกลม จากนั้นจึงมีผู้คนจากวัฒนธรรมบีเกอร์ Beaker Culture ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่แพร่หลายในยุคสำริดเข้ามามีส่วนร่วมในการก่อสร้างในระยะต่อมา การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ จากโครงกระดูกที่พบในบริเวณใกล้เคียงสโตนเฮนจ์เผยให้เห็นว่าผู้คนที่สร้างสโตนเฮนจ์มีความหลากหลายทางพันธุกรรม พวกเขามีบรรพบุรุษมาจากทั้งในยุโรปและภูมิภาคอื่นๆ ทำให้เห็นภาพของการผสมผสานทางวัฒนธรรม และการแลกเปลี่ยนทางสังคมที่เกิดขึ้นในยุคนั้น สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือ การค้นพบโครงสร้างไม้ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Woodhenge ซึ่งตั้งอยู่ห่างจาก Stonehenge ไปเพียงไม่กี่กิโลเมตร Woodhenge เป็นวงกลมที่สร้างจากเสาไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งอาจมีบทบาทในการประกอบพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและความตาย ในขณะที่ Stonehenge อาจเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์และโลก Woodhenge อาจเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์และความตาย การเชื่อมโยงระหว่าง Stonehenge และ Woodhenge แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและความหลากหลายของความเชื่อและพิธีกรรมในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ปัจจุบัน Stonehenge ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก ผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางมาเยี่ยมชม Stonehenge เพื่อสัมผัสความยิ่งใหญ่และความลึกลับของอนุสรณ์สถานแห่งนี้ บทสรุปของเรื่องราว Stonehenge นั้นเต็มไปด้วยความน่าพิศวงและความไม่แน่นอน แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถไขปริศนาทั้งหมดที่รายล้อม Stonehenge ได้ แต่การศึกษาและวิจัยอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เราเข้าใกล้ความเข้าใจในอดีตมากยิ่งขึ้น Stonehenge เป็นอนุสรณ์สถานที่ไม่เพียงแต่เป็นพยานถึงความสามารถทางวิศวกรรม และความรู้ทางดาราศาสตร์ของคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเชื่อ ภูมิปัญญา และความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจโลกและจักรวาล Stonehenge ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน นักคิด และนักคิดนักปรัชญาต่างๆ อนุสรณ์สถานแห่งนี้กระตุ้นให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวตนของเรา ความสัมพันธ์ของเรากับธรรมชาติ และความหมายของการดำรงอยู่ของเรา Stonehenge ไม่ใช่แค่หิน แต่เป็นกระจกสะท้อนถึงจิตวิญญาณ และความปรารถนาที่จะเชื่อมต่อกับอดีตและอนาคต ความสำคัญของ Stonehenge ไม่ได้อยู่ที่การไขปริศนาทั้งหมด แต่อยู่ที่การเดินทางของการค้นพบ การสำรวจและการตั้งคำถาม Stonehenge เตือนเราว่าอดีตมีความซับซ้อนและหลากหลายกว่าที่เราคิด และการเรียนรู้จากอดีตเป็นสิ่งสำคัญเพื่อการสร้างอนาคตที่ดีกว่า บทสรุปของเรื่องราว Stonehenge นั้นเต็มไปด้วยความน่าพิศวงและความไม่แน่นอน แม้ว่าเราจะยังไม่สามารถไขปริศนาทั้งหมดที่รายล้อม Stonehenge ได้ แต่การศึกษาและวิจัยอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้เราเข้าใกล้ความเข้าใจในอดีตมากยิ่งขึ้น Stonehenge เป็นอนุสรณ์สถานที่ไม่เพียงแต่เป็นพยานถึงความสามารถทางวิศวกรรม และความรู้ทางดาราศาสตร์ของคนในยุคก่อนประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเชื่อ ภูมิปัญญา และความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจโลกและจักรวาล Stonehenge ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน นักคิด และนักคิดนักปรัชญาต่างๆ อนุสรณ์สถานแห่งนี้กระตุ้นให้เราตั้งคำถามเกี่ยวกับตัวตนของเรา ความสัมพันธ์ของเรากับธรรมชาติ และความหมายของการดำรงอยู่ของเรา Stonehenge ไม่ใช่แค่หิน แต่เป็นกระจกสะท้อนถึงจิตวิญญาณของมนุษย์ และความปรารถนาที่จะเชื่อมต่อกับอดีตและอนาคต ความสำคัญของ Stonehenge ไม่ได้อยู่ที่การไขปริศนาทั้งหมด แต่อยู่ที่การเดินทางของการค้นพบ การสำรวจและการตั้งคำถาม Stonehenge เตือนเราว่าอดีตมีความซับซ้อนและหลากหลายกว่าที่เราคิด และการเรียนรู้จากอดีตเป็นสิ่งสำคัญเพื่อการสร้างอนาคตที่ดีกว่า เสียงบรรยายทุ้มนุ่มจบลง